สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา ช่องที่เต็มไปด้วยข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารที่น่าทึ่งจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถถังที่ถือว่าเป็นหนึ่งในอาวุธร้ายแรงที่สุดของอเมริกา นั่นก็คือ M1 Abrams รุ่นปี 2025 ซึ่งถูกอัปเกรดมาให้มีความสามารถที่รุนแรงและล้ำสมัยยิ่งขึ้น พร้อมจะเผชิญกับภัยคุกคามในสนามรบยุคใหม่อย่างเต็มที่ ถ้าคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ของรถถังหรือสนใจด้านยุทโธปกรณ์ นี่คือคลิปที่คุณไม่ควรพลาด M1 Abrams ถือเป็นสัญลักษณ์ของกองทัพสหรัฐมาหลายทศวรรษ และสำหรับปี 2025 นี้รถถังรุ่นนี้ก็ได้ถูกปรับปรุงใหม่ครั้งใหญ่เพื่อตอบสนองต่อสภาวะสงครามที่เปลี่ยนแปลงไป ด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงและระบบป้องกันอัจฉริยะ รุ่นใหม่นี้จึงถูกขนานนามว่าเป็น รถถังที่อันตรายที่สุดของอเมริกา ซึ่งในเวอร์ชันล่าสุดนี้ได้รวมเอานวัตกรรมจากทั้งด้านการรบ การขับเคลื่อนและการป้องกันมาไว้ในยานพาหนะเดียว สำหรับปี 2025 M1 Abrams ได้เพิ่มระบบ Active Protection System APS รุ่นล่าสุดที่สามารถตรวจจับและสกัดกั้นอาวุธต่อต้านรถถังได้ในเวลาไม่กี่วินาที พร้อมระบบเซ็นเซอร์ 360 องศา และกล้องอินฟราเรดที่ให้การมองเห็นในเวลากลางคืนและในสภาพอากาศที่เลวร้ายยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับซอฟต์แวร์ AI ที่ช่วยวิเคราะห์และระบุภัยคุกคามแบบเรียลไทม์ อีกทั้งยังสามารถเชื่อมต่อกับระบบควบคุมยุทธการของกองทัพได้อย่างไร้รอยต่อ ในด้านของราคานั้น M1 Abrams รุ่นใหม่ถือว่ามีมูลค่าสูงตามสมรรถนะ โดยราคาต่อคันประมาณ 10 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 360 ล้านบาทไทย ซึ่งถือว่าเหมาะสมเมื่อเปรียบเทียบกับเทคโนโลยีและสมรรถนะระดับโลกที่รถถังคันนี้มีให้ ทางด้านเครื่องยนต์ M1 Abrams ยังคงใช้เครื่องยนต์เทอร์ไบน์ก๊าซแบบ Honeywell AGT 1500 ที่มีกำลังสูงสุดถึง 1,500 แรงม้า แต่ได้รับการปรับแต่งใหม่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง ระบบส่งกำลังแบบอัตโนมัติได้รับการพัฒนาให้มีการเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลและตอบสนองได้รวดเร็วขึ้น ทำให้รถถังมีความสามารถในการเคลื่อนที่ที่ดีทั้งบนถนนและในภูมิประเทศที่ท้าทาย ในแง่ขององค์การประหยัดเชื้อเพลิงรถถังรุ่นใหม่นี้ได้รับการปรับปรุงให้สามารถวิ่งได้ไกลขึ้นโดยใช้น้ำมันน้อยลงกว่าเดิม แม้จะยังคงเป็นยานพาหนะที่กินเชื้อเพลิงมาก แต่เทคโนโลยีการจัดการพลังงานแบบใหม่ช่วยเพิ่มระยะทางต่อถังน้ำมัน และลดการพึ่งพาการเติมเชื้อเพลิงในภารกิจระยะไกลลงอย่างชัดเจน ภายในห้องโดยสาร M1 Abrams 2025 ได้รับการปรับปรุงให้มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ด้วยเบาะนั่งที่รองรับแรงกระแทก ระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติ และการลดเสียงรบกวนจากภายนอก เพื่อให้ลูกเรือสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในทุกสถานการณ์ พื้นที่เก็บสัมภาระได้รับการออกแบบให้จัดเก็บอุปกรณ์ได้อย่างเป็นระบบและง่ายต่อการเข้าถึง ในด้านของระบบความบันเทิงและการเชื่อมต่อ M1 Abrams ปี 2025 มาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลดิจิทัลแบบสัมผัส ระบบสื่อสารผ่านดาวเทียม และการเชื่อมต่อข้อมูลแบบเรียลไทม์กับศูนย์บัญชาการภาคสนาม รวมถึงระบบควบคุมด้วยเสียงที่ช่วยให้ลูกเรือสามารถสั่งการบางฟังก์ชันได้ โดยไม่ต้องละสายตาจากภารกิจ ระบบความปลอดภัยและการช่วยเหลือผู้ขับขี่ใน M1 Abrams นั้นถือว่าอยู่ในระดับแนวหน้า โดยมีระบบแจ้งเตือนการชนระบบควบคุมเสถียรภาพ และระบบหยุดฉุกเฉินอัตโนมัติรวมถึงระบบรักษาความปลอดภัยภายในรถแบบชีวมาตรที่ช่วยป้องกันการใช้งานโดยไม่ได้รับอนุญาต ทั้งหมดนี้รวมกันเพื่อให้ลูกเรือปลอดภัยและสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างมั่นใจ สรุปแล้ว M1 Abrams รุ่นปี 2025 เป็นการรวมเอาความก้าวหน้าทางวิศวกรรมและเทคโนโลยีมาสร้างรถถังที่ตอบสนองต่อภัยคุกคามของสงครามยุคใหม่ได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นในด้านพลังงานความปลอดภัยความสะดวกสบายหรือระบบรบอัจฉริยะรถถังคันนี้แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของสหรัฐอเมริกาในการรักษาความเป็นผู้นำด้านยุทโธปกรณ์โลก หากคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ